สวัสดีครับ เอฟ ซี ฮานอยทุกท่านครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี พอพารวยนะครับ พบกันเช่นเคยนะครับแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคกับสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านเนาะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนา แล้วก็ รวมไปถึงหวยหุ้นต่างๆ รัฐไทยอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็พบกันเป็นประจำครับ ไม่มีเว้นวันหยุดราชการเลยเนาะนะครับ พบกันวันนี้รอบของวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันศุกร์แห่งชาตินะครับ เจอกันในรอบของวันศุกร์แห่งชาติแล้วนะครับ ก็ ย่างเข้ามาปลายเดือนที่สองของปี หกห้า แล้วนะครับ ความเฮงความปังก็ยังมีต่อเนื่องเนาะ แต่ปีที่แล้วจนยันปีนี้นะครับสำหรับ สาวกฮานอยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลาวก็ดีหุ้นต่างๆก็ดีนะครับ รวมไปถึง วันนี้เนาะ วันเอ้ยวันที่ผ่านมาโทษที วันที่ผ่านมาที่ สิบเจ็ด เนาะ รัฐไทยเป็นครับมวยไทย รู้สึกผิดหวังกันมากเนาะ อั้นจนไม่มีอะไรจะให้ออกแล้วนะครับ <laughs> มาสรุปแนวทางของวันที่ สิบเจ็ด กันครับ ใครเฮงใครปังก็ยินดีด้วยครับ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับ บนมา ห้าเก้าแปด ล่างมา หนึ่งหก ครับ เด่น ทำหน้าที่นะครับ ทั้ง หนึ่ง ทั้ง แปด มาครบนะ นะครับ เก้าแปด นะครับ ก็มาชุดนอกตารางตรงๆเลยนะครับ ส่วน หนึ่งหกหกหนึ่ง มาตกกลับนะครับ ตัวเน้นตัวชอบทั้งคู่เลยนะครับ ตัวเน้นให้ทั้งคู่เลยเนาะ เฮงปังไปสำหรับเฉพาะกิจนะครับ ถัดมาเป็นฮานอยพิเศษครับ บนสายหามครับ หามหามหาม ตุ้งเหลงตุ้งเลงหามมาเลยครับ หกสามหกครับ ล่างสามสองครับ สามสองสองสาม ล่างก็ มาตัวเน้นตัวชอบนะครับ ที่จับที่ชื่นชอบให้เนาะนะครับ ก็เฮงก็ปังไปอีกนะครับ ส่วนสามหกไม่ได้วางก็แม่ นะครับ ก็เมื่อวานนี้วางไม่มามาวันนี้เนาะ อ่ะก็ไม่เป็นไรนะครับ ถัดมาเป็นฮานอยรัฐบาลครับ หรือฮานอยปกติเนาะ สายเบิ้ลเป็นไงบ้างฮะ ให้เด่นห้าไว้นะครับ แต่ดันไปวางผิดรอบเนาะไอเนี่ยอืม สลับกันหมดเลยนะครับ ห้าห้าก็มานะครับ สายเบิ้ล ล่างสี่ห้า สี่ห้ามาตกกลับห้าสี่ตัวนี้เนาะ นะครับ ในชุดนอกตารางนะครับ ในกลุ่ม วี ไอ พี เราก็เฮงปังไปนะครับ ปิดท้ายด้วยฮานอย วี ไอ พี จำได้ฮะแอดเคยให้ไว้โจรแปดร้อยเนี่ยมันไม่มาครับ ถัดมาอีกวันหนึ่งมันมาเลย แม่ ให้ไว้ แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด มา ศูนย์ ศูนย์ แปด ไม่ได้วางครับ ศูนย์ ศูนย์ แปด ล่างมา สี่ เก้า สี่ เก้า ก็ไม่ได้วางก็หลุดไป อ่าก็ยินดีกับ เอฟ ซี ที่เฮงที่ปังเนาะในรอบนี้ก็ดีครับ เหนือสิ่งอื่นใดนะครับเลขสูตรนี้ก็จับแทงได้นะครับ อย่างที่แอดเคยแจ้งมาตลอดเนาะครับ ส่วนไทยมวยไทยนะครับบนมาห้าเก้าเจ็ด ล่างมาแล้วครับห้าเจ็ด นะครับ ห้าเจ็ดมวยไทยนะครับ แอดให้ไว้ตั้งแต่วันที่ ให้ไว้ตั้งแต่รอบที่สิบหกแล้วเนาะนะครับ ตัวเน้นด้วยนะครับมานะครับ แล้ววันนี้ก็กำชับในกลุ่ม วี ไอ พี ให้แล้วว่า ห้าเจ็ดเจ็ดห้า เนี่ยกำชับให้แล้วเนาะ ย้ำอีกรอบหนึ่งก็เฮงก็ปังสำหรับรัฐไทยเนาะ ถ้าไม่เบิ้ลก็เฮงก็ปังกันเยอะเลยเนาะ ในตารางก็มาบนล่างอีกนะไทยนะครับเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดก็ห้าเจ็ดนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ที่เฮงที่ปัง ส่วน เอฟ ซี ที่ผิดหวังสำหรับรัฐไทยมวยไทยก็ ไม่เป็นไรครับ มันอ่านได้เป็นดิสดวงตายนะแม่เนาะ อืม เอฟ ซี เพิ่นมาว่า <laughs> มาพบแนวทางวันที่สิบแปดครับหวยวันศุกร์แห่งชาตินะครับเช่นเคย กับเลขสูตรคำนวณสูตรวางให้เช่นเคยครับจะวินได้ครับสองตัวสามตัวเนาะ เด่นเบิ้ลวางไว้ให้สามชุดนะครับเด่นรอบก็เช่นเคยครับจับวินได้อะไรได้เนาะ นะครับ ตัวที่ชื่นชอบก็ติ๊กให้เน้นให้นะครับตัวที่เดียวเด่นที่จะมาเนาะ รวมถึงตัวกันนะครับ ส่วนลาวพัฒนานะครับลาววันศุกร์ก็ให้ไว้เช่นเคยสี่ชุดเนาะ ก็มีสามเก้า สี่เก้านะครับ เก้าสาม สี่เก้า เจ็ดหก หนึ่งสี่เนาะ แล้วก็ชุดสามตัวก็ให้ไว้ครับก็ใช้พิจารณาดูเนาะกันเก้าหนึ่งสามไว้เด้อครับสำหรับลาวพัฒนา ของ รอบวันที่สิบแปดเนาะอ่ะ ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะครับจะได้นำไปใช้งานได้อย่างทันท่วงทีเนาะ สำหรับในกลุ่ม วี ไอ พี ก็เช่นเคยครับชุดนอกตารางจะมีให้เหมือนเดิม พร้อมกับชุดสามตัวและลาวอีกชุดเนาะ นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ครับที่ติดตามนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดนะครับดูคลิปแล้ว ดูคลิปใน YouTube แล้วก็ นะครับถ้าไม่เหนือบากก่อแรงเนาะ กด ไลค์กดไลค์ให้หน่อยนะครับถ้าดูแนวทางแล้วชื่นชอบก็กดไลค์ครับไม่ชอบก็ไม่ต้องกดแค่นั้นเองนะฮะ ไม่ได้บังคับกันเนาะใครบอกกดก็บ่ถือเลขถือเบอร์แค่นั้นแหละแค่นี้แหละเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ให้ทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านเฮงๆปังๆรวยๆทุกผู้ทุกคนเนาะในรอบวันศุกร์รวมไปถึงหุ้นต่างๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สุขสบายดีสวัสดีครับ